มือเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น มือที่มันคว่ำอยู่ ลากเป็นเส้นนี้มา ถามว่า มันจะเห็นส่วนของกระดูกต้นขาไหมมันก็อาจจะเห็นส่วนของกระดูกต้นขาด้วยเหมือนกัน นี่เป็นเบ้าของกระดูก ต้นขา อันนี้เป็นช่วง กระดูกกระเบนเหน็บ มันจะ เอี้ยวไปข้างหลังข้างในอย่างนี้ นะ
เอออาจารย์ข้างหลังมันคือกระดูกหางวะ
ครับ ใช่ใช่มันจะคล้ายๆหางเห็นไหมมันจะมีกกจริงๆวิวัฒนาการของของมนุษย์เราอ่ะมันมาจาก
จริงชิมแปนซี
ลิงเออพวกลิงพวกอะไรพวกนี้แหละ
อู้อู้อู้
เออเราอาจจะทำเสียงอย่างนั้นมาก่อนก็ได้ใครรู้ใช่ไหม
ถ้า
สังเกตดูเราจะมีความสามารถพิเศษมนุษย์เราจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถปีนต้นไม้ได้ เหมือนลิง เออ แต่เขาเรียกเป็นตระกูลไพรเมทเนาะเราบางทีเราอาจจะ เอ่อ ได้วิวัฒนาการมาจากสัตว์ชนิดอื่นก็ได้อันนี้ไม่รู้แต่เขาเขานัก นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาวิจัยมาว่ามนุษย์เราอ่ะไม่ใช่สัตว์กินกินเนื้อ จริงๆเราคือสัตว์กินพืชนะ เออ แต่วิวัฒนาการมันมนุษย์เนี่ยมันมันต้อง มันต้องหากินนะเนาะ มันก็เลยกลายเป็นต้องมากิน ได้ทั้งเนื้อและสัตว์อะไรเงี้ย สังเกตดูเราจะไม่มีเขี้ยวที่กัด ฟันคนเราถ้าเป็นเสือเป็นหมีเป็นอะไรมันจะมีเขี้ยว พวกหมูป่าพวกอะไรเงี้ยใช่ไหม หรือพวกหมาแบบหมาทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเขี้ยว อ่าอันนี้เขาเขาเป็นพวกตระกูลพวกสัตว์นักล่า
เจ็บนะ
อ่านี่ก็จะเป็นกระเบนเน็บซึ่งกระเบนเน็บเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยมันจะมองไม่เห็นหรอก อ่ากระดูกข้อมือต่อไปก็จะเป็นกระดูก ฝ่ามือ อ่ากระดูกฝ่ามือ
เป็นของเดียวอยู่ที่
กระดูกฝ่ามือมีกี่อันพี่เติร์ด
ไม่รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้า ใช่ไหมตามจำนวนตามจำนวนนิ้วของเรา อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกฝ่ามือ วันนี้ก็ให้ให้มาร์คดูดูวิธีการร่างโครงสร้างที่ถูกต้องดีกว่า อืม เพราะเมื่อเช้ายังร่างร่างผิดอยู่เร็วทำงานเร็วดีอันนี้คือสิ่งที่ดีมากแต่ว่าถ้าเราร่างเร็วแต่มันผิดพลาดเนี่ย เหมือนโดมิโนเนี่ยมันตั้งเนี่ยแล้วมันล้มอ่ะมันก็จะล้มไปหมดเลยนึกออกใช่ไหม
อืม เหมือนรอบรอบที่พักอะ
ฮะ
เหมือนรอบไอ้วันนั้นอะรอบสองอะที่พักอะโอ้โห
เออ เออนั่นแหละคล้าย
ผมก็ผมก็มาคุยกันดีแล้วผมว่าเออแม่งไวกว่าสี่สิบห้านาทีลงพื้นหลังเสร็จแล้ว
ๆเออ
พอจบมาแม่งเพี้ยนหมดเลย
เออก็ต้องก็ต้องเสียเวลามาแก้ถูกไหม
แล้วแล้วพอก่อนจะแก้เสร็จปุ๊บตอนนั้นก็คือเขาเขา
เออ
จะเสร็จกันแล้วอะ
อ่าทีนี้นิ้วโป้งมีกี่ข้อ
สอง
นิ้วโป้งมีสองข้อ อ่ามีข้อข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ลายนิ้ว
ยิวหนูกลับแล้วนะ
อ่าโอเค
บ๊ายบาย
ไปบัวกลับละมืดละ มาร์กนอนนี่เหรอเนี่ย
เอ้ย
เปล่าครับกลับ
เติร์ดพรุ่งนี้เลิกเรียนกี่โมงวะ
พรุ่งนี้
ไปบัวเสร็จ
ดูตารางนะ อ๋อน่าจะสี่โมงครึ่ง แต่วันอังคารกับครูยิว